สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราออกไปทำงานอีกเช่นเคยนะคะ วันที่แสนหนาวค่ะ น้ำแข็งเกาะที่หน้าต่างรถเลยค่ะ ดูเราสองคนสิคะ แต่งตัวกันแบบ 3-4 ชุด เหมือนเอสกิโมเลย อากาศติดลบประมาณ 7 องศาค่ะ การเดินทางของเราเมื่อเราผ่านไปตามเส้นทางชนบทขาวๆที่เห็นบนต้นหญ้าข้างทาง นั้นคือน้ำแข็งนะคะ นั่นแหละค่ะ ที่เขาเรียกแม่คะนิ้งหรือ frost นะคะ เราเรียกมันว่ามัน frost น้ำแข็งเกาะอยู่ตามยอดหญ้านะคะ นี่ก็ค่อนข้างจะสายแล้ว แต่ น้ำแข็งก็ยังคงเกาะกันอยู่ ทั้งๆที่มีแสงแดดอ่อนๆมาแล้ว มันหนาวแค่ไหน ลองประเมินเอาแล้วกัน นี่เป็นฟาร์มเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะของชาวบ้านแถวนี้ค่ะ ส่วนเส้นทางตรงช่วงนี้จะเป็นเส้นทางที่สวยงามมาก ต้นไม้ขึ้นกันเต็มสองข้างทาง แต่ ฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะ ใบไม้บนต้นไม้ไม่มีเหลือเลย แต่ถ้ามาช่วงที่ใบไม้เยอะๆ มันจะเหมือนเป็นซุ้ม มันจะเป็นเนินไต่เขาขึ้นไปสูงๆ ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ เลี้ยวขวาค่ะ ตรงไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นทางโค้งซ้ายค่ะ มันจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สวยงามมากทีเดียวค่ะ ถนนช่วงนี้ยาวพอสมควร ตอนนี้ถึงทางค่อนข้างจะไต่ลงแล้วนะคะ จากยอดเขาหรือเนินสูงๆนั่นเองนะคะ เริ่มมีทางโค้งซ้าย โค้งขวาอีกเช่นเคย เมื่อตอนช่วงที่เป็นฤดูซัมเมอร์หรือสปริง เราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเส้นนี้ เราจะมาเจอน้องกวางค่ะ วิ่งข้ามถนน หรือไม่งั้นก็จะขึ้นไปยืนกันอยู่บนเนินสูง ซึ่งเป็นป่าทึบ หากมีใบไม้เยอะๆ เราจะไม่สามารถมองเห็นเขาได้ชัดเจน แต่เราก็ได้เจอพวกเขาอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มๆ พอเห็นรถเรา เขาก็จะยืนอยู่กันเงียบๆเพื่อแอบดูเรา และบางกลุ่มก็พากันวิ่งเตลิดลงไปด้านที่เป็นเหวด้านข้างลงไป ไต่เขาลงไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อถึงช่วงทางลงเพื่อลงสู่ถนนด้านล่าง เราก็ยังพบว่าต้นหญ้าตามข้างทางยังเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ ต้นหญ้าที่แห้งๆหรือเขียวๆกลายเป็นสีขาวไปหมดเลย น้องวัวก็อยู่กันในป่าเช่นนั้นแหละค่ะ คงจะเดากันออกใช่ไหมคะ ว่าพวกเขาจะหนาวกันแค่ไหน ถนนในชนบทแสนจะเงียบเหงา มีบ้านร้างอยู่เป็นระยะระยะ เมื่อเรามาถึงบ้านลูกค้าที่ไม่ไกลจากบ้านเรานัก เราก็เริ่มทำการ รื้อข้างฝาออกนะคะ เนื่องด้วยลูกค้าเองต้องการที่จะขยายห้องนี้ให้กว้างออกไปอีกประมาณครึ่งเมตร และให้เราทำยาวไปถึงด้านซ้ายมือจนติดกำแพงอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นกำแพงส่วนนี้จำเป็นจะต้องเลาะเอาออก เราก็เริ่มด้วยวิธีการคือเลาะหน้าต่างขอโทษค่ะ เลาะบานประตูที่มีอยู่เดิมออกนะคะ นี่ค่ะ เราเลาะบานประตูออก จากนั้นเราก็ทำการเลาะที่เป็นแผ่นๆเรียกว่าชีทล็อกนะคะ ชีทล็อกที่มีอยู่อันนี้เป็นเฟรมค่ะ เอาเฟรมออก เสร็จแล้วก็เลาะชีทล็อก และตัวเฟรมที่เป็นไม้หรือเป็นโครงที่เป็นโครง หลักสำคัญโครงที่เป็นไม้หนาๆตัวนี้เนี่ยเอาออกยากมาก เพราะคนเดิมที่ทำไว้เขาใช้ตะปูตัวใหญ่มากค่ะ ตอกลงไปค่ะ นี่นะคะเป็นวิวที่มองจากบ้านลุงค้าออกไปค่ะ สวยงามมากเลย มีต้นไม้เยอะแยะ มีทุ่งกว้างๆ และเป็นเนินเขาสูงต่ำเรื่อยกันไปค่ะ การเลาะโครงไม้หรือที่เรียกว่าเป็นเฟรมตัวใหญ่นี้จึงใช้อุปกรณ์ต่างๆเข้ามาช่วยกัน เราก็ใช้วิธีการเลาะเอาชีทล็อกหรือที่เราเรียกกันว่าแผ่นยิปซัมแต่มันไม่ใช่ยิปซัมเหมือนบ้านเรา มันเป็นชีทล็อกที่มีเนื้อปูนอยู่ด้านใน ที่นี่เขาทำหนาและก็แข็งแรงมากค่ะ เราจะต้องรื้อทั้งหมดออกมา แล้วถึงจะเห็นโครงของมัน เมื่อเรารื้อมาได้สักครู่หนึ่ง เราก็พบว่าด้านในมี insulation นะคะ เป็น fiber insulation ซึ่งเขาเรียกกันว่าฉนวนไฟเบอร์ค่ะ การสร้างบ้านที่นี่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ฉนวนที่เรียกว่า insulation เพราะว่าฉนวนจะช่วยป้องกันความหนาวเย็นเข้าไปในบ้าน เพราะในช่วงที่อากาศหนาวมากๆ คนที่นี่ก็จะเปิดฮีเตอร์ในบ้าน ส่วนนอกบ้านก็เย็นเหลือเกิน เหมือนอย่างที่บ้านป้าอ้อยอยู่ในบ้านอบอุ่น แต่นอกบ้านอากาศหนาวติดลบ เปิดประตูออกไปเหมือนยืนอยู่ในตู้เย็น ยังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะ เหล่านี้คือการติด insulation ไว้ด้านใน ส่วนไม้ที่กั้นอยู่เป็นช่วงๆ เราเรียกภาษาอังกฤษว่า stud ค่ะ stud ก็คือนะคะ เป็นโครงไม้ที่ทำตั้งไว้เพื่อเป็นหลักในการตอกกลับตัวที่เราเรียกว่าชีทล็อกให้คงอยู่ และเป็นเหมือนโครงสร้างหลักนั่นเองค่ะ โครงสร้างหลักในนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาก เพราะทำด้วยตะปูล้วนๆ ปกติช่างไม้เขาจะใช้สกรูกันนะคะ ในกรณีที่เราคิดอยู่ว่ามันจะต้องมีการขยับขยายเพิ่มเติมหรือออกถอนเข้า การใช้สกรูก็สามารถใช้เครื่องมือในการถอนออกโดยง่าย แต่หากเราใช้ตะปูนี่ค่ะ สารพัดเลื่อยที่เรามีอยู่ เราต้องเอามันมาช่วยตัดให้ เพราะเราจะต้องทนุถนอมข้างฝาเดิมและเพดาน ซึ่งเราจะยังต้องใช้อยู่ มันจะเป็นตัวเชื่อมกันระหว่างด้านต่อด้าน ซึ่งเราจะต้องรักษาให้มันอยู่ในสภาพดี ส่วนอันนี้เป็น turbo heater ค่ะ นี่ก็คือไม้จำนวนแรกที่เราซื้อมาลูกค้าค่ะ ลูกค้าซื้อมาให้เราเอามาใช้ในการสร้างข้างฝาบ้านใหม่ เรียกว่าเป็นการ build the new wall เพราะต้องทำให้มันขยายออกมากว้างขึ้นกว่าเดิม วันนี้เราได้งานแค่นี้ละค่ะ ถึงเวลากลับบ้านกันแล้ว ผ่านถนนเส้นเดิม แต่แสงแดดเปลี่ยนทิศทางไป ก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายรูปออกมาอีกครั้ง เพื่อเอามาให้เพื่อนๆชมว่าเส้นทางนี้มันสวยงาม อย่าบอกใครเลย ถึงแม้ว่าต้นไม้จะเหลือแต่ต้นโหรงเหรงก็ตามค่ะ